สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันครับ พอดีคลิปนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด หกเจ็ด เนาะ พอดีจะมีคอมเมนต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็เห็นแล้วก็ไม่สบายใจนะครับ สอบถามไปทางพี่หมิงนะครับ หรือว่าพี่นายของเราร้านอาหมิงนะครับ ได้สอบถามเข้าไปว่า ข้อความของพี่เนี่ยครับผม user ซี เอส อะไรนี่แหละนะครับ แกเขียนมาว่าระวังร้านนี้ของเสียตีกลับต้องเสียเงินเองโดนมาแล้ว อยากได้ค่าส่งกลับเขาจะประจานออกสื่อเวรกรรมของไม่ได้ต้องเสียเงินคิดเอาเองอ่านะครับ คอมเมนต์นี้นะครับมาเขียนแบบนี้ใครที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็อาจจะมาเห็นก็อาจจะเสียหายทางด้านร้านพี่หมิงเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ว่านะอาจจะเป็นจริงเหมือนที่พี่เขาหรือเปล่านะครับแต่ว่า ทางพี่อาหมิงก็ได้ คอมเมนต์กลับไปคืนแล้วนะบอกว่าตัวไหนครับแจ้งมาที่ร้านได้เลยรบกวนพี่ user นี้แจ้งไปทางร้านอาหมิงให้หน่อยนะครับว่าเป็นสินค้าตัวไหนเพราะว่าผมก็รีบโทรเช็คไปทางพี่อาหมิงเลยว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมเพราะว่าตามที่เราเคยทำคลิปถ้าของมันเสียหายก็คือความรับผิดชอบจะต้องอยู่กับเราแกก็บอกว่าไม่เคยนะไม่เคย ต้องให้ลูกค้าเสียเงินอันนี้คือทางพี่แกบอกมานะถ้าจะมีก็คือในกรณีที่เอาของไปนานแสนนานแล้วเพิ่งมาแจ้งบอกว่าของเสียแบบนั้นเราเคยแจ้งกันแล้วนะครับของมือสองไปถึงต้องรีบนะครับอย่างมากมันไม่เกินอาทิตย์หรอกนะครับเราต้องรีบเช็คนะครับแล้วก็รีบแจ้งต้นทางมานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะมาคอมเมนต์แบบนี้รบกวนชี้แจงหน่อยนะครับมันอาจจะก่อให้เสียหายเนาะบางคน อาจจะมองว่าเป็นร้านที่เป็นแบบนี้หรือเปล่าเพราะพี่เขียนมาแบบนี้ยังไงรบกวน user นี้นะครับติดต่อไปทางร้านอาหมิงช่วยชี้แจงหน่อยว่ากรณีตรงไหนที่พี่ได้ไปเสียเงินแบบนี้จริงไหมรบกวนโทรหาร้านด่วนเลยนะครับเพราะว่าผมจะไม่ลบออกนะตัวนี้ทางพี่หมิงแกก็เห็นเหมือนกันก็ได้สอบถามไปแล้วแกก็บอกว่าไม่มีนะเอออะไม่มีก็ไม่มีเพราะฉะนั้นพี่ user ที่เขียนมาตัวนี้รบกวนนะครับช่วยชี้แจงไปทางร้านด้วยนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงนะแต่ว่าผมก็ได้สอบถามแต่ทางต้นทางเนาะก็บอกว่าถ้ามีปัญหาทุกร้านที่เราไปถ่ายก็คือมันเป็นความรับผิดชอบของร้านร้านจะต้องออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะยังไงก็ รบกวนนะครับแจ้งมาหน่อยผมจะได้ถามไปทางด้านพี่อมิงว่าเคสนี้ใช่หรือเปล่าที่ลูกค้าเคยบอกว่าประมาณนี้ประมาณนี้ไหมรบกวนพี่ user นี้ ติดต่อมาทางพี่อาหมิงด้วยนะครับเพราะว่าท่านเขียนแบบนี้อาจจะทำให้เสียหายทางด้านร้านเนาะไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ครับพี่น้องอยากหาข้อตกลงให้มันจบให้มันดีที่สุดนะครับขอบคุณแล้วก็เคารพทุกคอมเมนต์เจอประมาณนี้ก็จะพยายามมาชี้แจงนะครับขอบคุณมากเลยครับผมคลิปนี้เดี๋ยวจะรอฟังคำตอบนะครับ